สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ชวนไม่รับเรื่องฝ่ายค้านถอดถอนศักดิ์สยามบอกไม่ใช่หน้าที่แนะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเอง วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรทำหนังสือด่วนที่สุดลงนามโดยว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพันธ์สุขนันท์รองเลขาธิการสภาปฏิบัติราชการแทนเลขาธิการสภาถึงนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเรื่อง ขอให้เสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีและสมาชิกภาพความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสส ของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและสสสิ้นสุดลงและให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา โดยหนังสือดังกล่าวระบุว่าตามหนังสือที่อ้างถึงท่านกับคณะใช้สิทธิตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 82 รวมกันเข้าชื่อขอให้เสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีและสมาชิกภาพความเป็นสส ของนายศักดิ์สยามและสสสิ้นสุดลงและให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากท่านกับคณะเห็นว่าการกระทำของนายศักดิ์สยามเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 144 วรรค 2 ความละเอียดแจ้งแล้วนั้นในการนี้สำนักงานเลขาธิการสภาได้นำความกราบเรียนประธานสภาเพื่อโปรดพิจารณาแล้วขอเรียนให้ทราบว่าการตรวจสอบสมาชิกภาพของสส สิ้นสุดลงหรือไม่ย่อมเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ประกอบมาตรา 101 วงเล็บ 3 วงเล็บ 5 วงเล็บ 6 วงเล็บ 7 วงเล็บ 8 วงเล็บ 9 วงเล็บ 10 หรือวงเล็บ 12 และการตรวจสอบความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงหรือไม่ย่อมเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 17 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 วรรค 1 แต่เหตุแห่งการใช้สิทธิ์ร่วมกันเข้าชื่อเสนอคำร้องต่อประธานสภาเพื่อขอให้เสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยนั้น เนื่องจากท่านกับคณะเห็นว่าการกระทำของนายศักดิ์สยามเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 144 วรรค 2 ซึ่งไม่ใช่เหตุที่รัฐธรรมนูญตามมาตราดังกล่าวได้กำหนดไว้ อันจะทำให้ประธานสภาสามารถเสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยได้แต่อย่างไรก็ตามกรณีดังกล่าวท่านกับคณะสามารถเสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยได้โดยตรงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 144 วรรค 3 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ